Ducati Panigale หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าครับ พามาดูของน้องครับ รถใหม่ สมาชิกใหม่ แต่กำลังจะเปลี่ยนอีกแล้วครับ คันนี้แต่งสุดมากครับ Ducati หนึ่งหนึ่งเก้า R นะครับ
แฟริ่งแล้วก็ดีไซน์นี่คือแบบมาเต็มอ่ะ
หลังจากทริปนี้จะไม่เห็นแล้วนะ
หลังจากนี้จะไม่เห็นแล้วนะครับ
ไม่เห็นแล้ว
น้องบอกว่าจะขายนะครับ หน้าจอล้ำครับ
สตาร์ทที่สตาร์ทที่ ฟังเสียงหน่อย
ตายังไงถ้าของตาได้ทีนะ
นี่ไงสตาร์ท ใช่ไหม
กดสีแดงก่อนกดสีแดงก่อน อ่า
เสียงเข้า ให้ดูคัดแห้งนะครับ คุณ ดับเครื่องครับดับเครื่อง ดับเครื่องเลยครับ
มันก็ดังนะ มันก็ดัง